สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ได้มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะแห่ตีเลขเด็ดกล้วยประหลาดแตกปลาย2ยอด3เครือ เหลืออีก3วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์กันแล้วเชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านก็คงมีเลขในใจกันบ้างแล้วแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวันนี้ทีมงานก็ได้มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะโดยเป็นเลขจากกล้วยประหลาดที่โผล่ขึ้นมากลางสวนสูงประมาณ 1.3 เมตรแตกปลายยอดออกเป็น2ยอดมี3เครือเครือละ3หวีและยังมีหน่อโผล่ขึ้นมาอีก1ต้นซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนนับเครือแรกได้15ผลเครือที่2ได้11ผลและเครือที่3ได้11ผลซึ่งเจ้าของคาดว่าจะมาให้โชคลาภโดยพบเห็นกล้วยดังกล่าวเมื่อเดือนก่อนคิดว่าคงเหมือนกล้วยทั่วไปแต่พอมาดูอีกทีกล้วยต้นเดียวมีถึง2ยอดและออกถึง3เครือซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาได้อย่างไรซึ่งนับผลทั้ง3เครือได้41ผลโดยนำตัวเลข 41341 ไปเสี่ยงโชคต่อไปอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ